สวัสดีนะครับทุกๆท่านทดสอบเสียงได้ยินเสียงชัดกันหรือเปล่านะครับวันนี้ก็จะมาพูดคุย ธรรมะตามอัธยาศัยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็กดแชร์ให้อาจารย์หน่อยนะขอคนละหนึ่งแชร์เพื่อ เป็น มหากุศล นั่นเองนะครับผม ตถาคตเนี่ยท่านตรัสว่า ตอนที่เรายังมีชีวิตเนี่ยมีลมหายใจอยู่นะครับ ความทุกข์ที่เราเจอไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ จากการเจ็บป่วยไม่สบายก็ดีไม่ว่าจะเป็นความทุกข์พลัดพรากจากของรักของชอบใจก็ดี อืมไม่ว่าจะเป็นความทุกข์จากการทำการงานก็ดี มันล้วนแต่เป็นความทุกข์ของกายนะครับไม่ใช่เป็นความทุกข์ของใจนั่นเอง ประมาณนี้นะครับ มันก็ยังไม่หนักหนาเท่ากันกับหลังความตาย หลังความตายที่ตายไปไปตกนรกภูมิเป็นเปรตวิสัย สัตว์ที่อยู่ในเมืองนรกนี่ถือว่าทุกข์ถือว่าทรมานมากนั่นเองนะครับ ทรมานมากกว่าตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยความทุกข์ที่แท้จริงเนี่ย ไม่ว่าจะพลัดพรากจากของรักก็ดีประสบกับสิ่งที่ไม่น่าพึงพอใจก็ดีไม่ว่าจะเจ็บป่วยก็ดีไม่ว่าจะทำงานเหนื่อยทุกข์ยากเพียงใดก็ตามล้วนแต่เป็นความทุกข์ทางกายล้วนแต่เป็นความทุกข์อย่างธรรมดานะครับ ส่วนความทุกข์ที่ไม่ธรรมดาก็คือ การเข้าไป ยึดมั่นถือมั่นเนี่ย ยึดมั่นถือมั่นอุปทานในขันธ์ทั้งห้าเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ สรุปแล้วสิ่งที่เป็นทุกข์ก็คือขันธ์ทั้งห้านั่นเองที่เป็นทุกข์คือการเข้าไปยึดมั่นถือมั่นนั่นเองอาศัยการปรุงแต่งนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ย ตถาคตก็เลยสอนว่าให้เราเนี่ยหมั่นเจริญอานาปานสติอยู่เสมอนะครับ การเจริญอานาปานสติเนี่ยคืออะไรก็คือการพิจารณาดูลมหายใจเข้าออกนะครับลมสั้นรู้ลมยาวรู้นะครับ อ่าแล้วก็พิจารณาประกอบมาด้วยไตรลักษณ์สามนั่นเองครับไตรลักษณ์สามคืออะไรอนิจจังความไม่เที่ยงแท้อนัตตาความไม่ใช่ตัวตนทุกขัง ทนสภาพเดิมไม่ได้นะครับ แต่ก่อนเราอาจจะเคยเกิดมีอารมณ์ฉุนเฉียวอารมณ์โกรธง่ายโมโหง่ายนะครับ ต่อจากนั้นมาพอเรามาเจริญอานาปานสติแล้วจิตใจของเรามันก็จะดียิ่งขึ้นใจของเรามันก็จะเย็นยิ่งขึ้นนะครับ อ่าขณะที่เราภาวนาไปเรารู้สึกอาการปวดขา ปวดตามเนื้อตามตัวก็มีสติรู้ทันนะครับ ไม่หวั่นไม่ไหวไปตามกระแสกิเลสนะครับ ก็ให้เรารู้ตามสภาพความเป็นจริงว่าที่มันบีบบังคับบัญชาไม่ได้เพราะว่ามันเป็นอนัตตาความไม่ใช่ตัวตนแล้วก็ดูไปว่ามันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่ดับไปอย่างไร เมื่อเราดูไปเรื่อยๆเราก็จะเห็นความเป็นจริงว่าแม้แต่อาการทุกขเวทนาอาการปวดขึ้นเนี่ย อาการปวด ขาปวดตามเนื้อตามตัวเนี่ยมันก็ไม่สามารถอยู่สภาพเดิมได้นะมันก็ไม่สามารถตั้งอยู่นานมันก็ดับไปเราก็จะเห็นสภาพตามความเป็นจริงอย่างนี้นะครับ มันก็จะทำให้ เรามองเห็นสภาพความเป็นจริงของความเป็นอนัตตาเมื่อเรามองเห็นสภาพความเป็นจริงของความเป็นอนัตตาแล้ว มันก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องไร้สาระมันก็จะสามารถปล่อยละปล่อยวางได้นั่นเองนะครับ นี่แหละจึง จึงได้บอกนะครับว่า มนุษย์เราเนี่ยชอบคิดว่า ฉันมีความทุกข์เหลือเกินเออฉันจะต้องทุกข์ยากลำบากเหลือเกินที่ฉันไม่มีเงินใช้ฉันทำงานเหนื่อยอย่างนั้นอย่างนี้ ล้วนแต่เป็นความทุกข์อย่างธรรมดาครับ เพราะว่าความทุกข์ที่แท้จริงเนี่ย ที่ไม่ธรรมดาก็คือหลังความตายที่ตกนรก หมกไหม้ทรมานอันนั้นคือจะเป็นความทุกข์ที่หนักมากนะครับ แล้วก็ความทุกข์ที่แท้จริงก็เกิดขึ้นจากขันธ์ทั้งห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณการเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้าว่ามีตัวเราว่ามีของเรายิ่งมีอัตตามากเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นอันตรายเท่านั้นนะครับมันก็จะยิ่งมีความทุกข์เท่านั้นเลยนะครับวันนี้ก็มาแสดงธรรมะที่ โรงเรียนนะครับ มาอัดคลิปนะครับอัดคลิปให้ทุกๆท่านได้รับฟังกันนะครับก็บรรยากาศดีมากลมดีมากเลยนะครับทุกคน การ การให้ธรรมะเนี่ยถือว่าเป็นมหาทานเลยนะครับวันนี้ก็ โค้ชก็พักจากการออกกำลังกายวันนี้ก็เป็นวัน cardio นะครับ cardio ก็ วันลดไขมันนั่นแหละนะครับก็ อย่างที่บอกนะครับ ว่าผู้ใดก็ตามถ้า อยากจะรักษาศีลให้ครบเนี่ย ศีลมันแปลว่าสมาธิใช่ไหม ศีลแปลว่าสมาธิเราไม่สามารถต้องรักษาให้ครบทุกข้อแค่เรารักษาใจเราดีนะครับศีลมันก็จะ ครบของมันเองประมาณนี้นะครับ